ข้างหน้า2เก็บไป1อีกตอนหนึ่งหาย เก็บไป2เก็บไป3นะครับ เก็บไป4ครับโอ้โห มี5ไหมครับมี5เปล่า เก็บต่อครับโอ้โห ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมนะครับ To Max นะครับ ช่อง To Max นะครับวันนี้พบกับผมนะครับ Chopper นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมใน Roblox กันนะครับเดี๋ยว เสียงคีย์บอร์ดหรือเสียงผมเบาไปก็ขอโทษด้วยนะครับ ว่าจะเป็นการอัดคลิป ครั้งแรก ในการเล่นแบบนี้สำหรับผมก็มีการเขินอายนิดหน่อยนะครับ เอาละครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมแนว FPS นะครับเกมยิงปืน จากแรกมาเรามาเล่นปืน เอามาเล่นปืนพกกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับตอนนี้เราเล่นแบบโอ้โห จะมีผมคนเดียวเหรอครับเนี่ย อันนี้จะเป็นแบบโหมดเดี่ยวนะครับอันนี้ แบบแข่งกันยิงนะครับโหมดเดี่ยวนะครับ แตกหนึ่งครับ ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับเกมแนว FPS นะครับเพราะเพิ่งฝึกเล่นเมื่ออาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วเรียบร้อยครับตายหนึ่ง แตกหนึ่งครับ จังหวะนี้ครับ สายยิงประจับผมยิงแตกอีกหนึ่งโอ้โหอีกตัวหนึ่งโดดกระสุนไม่ทันเสียดายจัดเลย เราจะตายแล้วแตกอีก มีอีกตัวหนึ่งอ้าว แตกอีก โอ้ ผมกดผิดนะครับไปกด reload แต่ไปกดชมปืนเฉยเลยครับลาไปอีกหนึ่ง โอ้โหเขามาตอนผมกด reload อีกแล้ว ไม่ได้ละอย่างนี้ นะครับ reload ครับสไลด์ครับ สไลด์ครับ จังหวะนี้แตกอีก แตก พอดีปืนนี้มันต้อง reload บ่อยๆนะครับไม่งั้น กระสุนมันน้อยนะครับปืนนี้ เอ้าไม่ตายเฉย ลาดได้ไม่ใช่ลาดละเราเล็งมาตั้งนานละ แตกอีกแล้วครับจังหวะนี้สไลด์หลบยิงโอ้กระสุนหมด เสียจังหวะจัดเลยครับจังหวะนี้ โอ้ ครับเราจะไปเปลี่ยนปืนเล่นกันนะครับพอดีว่า ปืนนี้มันไม่ทันใจนะครับเราจะมาเล่นปืน MP5 กันครับ พอดีปืนนั้นลูกกระสุนน้อยแต่มันแรงครับแตกอีกครับจังหวะนี้ เอาตัวข้างหลังดีกว่าครับจังหวะนี้เก็บกระสุน แตกสองครับโอ้โหมีคนเข้ามาพอดีครับจังหวะนี้ สไลด์ไปครับ เก็บไปอีกตอนครับ เก็บอีกตอนนึงครับจังหวะนี้ ข้างหลังมาโอ้โหจบเลย เก็บตายตอนนั้น แตกหนึ่งครับ เขาไปยึดเลยครับจังหวะนี้ โอ้ยิงทะลุไม่ได้นะครับผมนึกว่ายิงทะลุได้ จังหวะนี้ครับ สไลด์ครับสไลด์ยาวๆอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่ง แตกอีกหนึ่ง ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ละครับก็เพิ่งฝึกเล่นเหมือนกัน โอ้โหดูร้านนะครับตอนเมื่อกี้ เอาหันหลังนี้ก็สวยดีครับ แตกอีกครับจังหวะนี้ สไลด์เปิดเปิดแตก ข้างหน้าหนึ่งนะครับข้างหลังโอ้โหเรียบร้อยครับจังหวะนี้ ข้างหน้าสองเก็บไปหนึ่ง อีกตัวหนึ่งหายเก็บไปสอง เก็บไปสามนะครับ เก็บไปสี่ครับโอ้โห มีห้าไหมครับมีห้าเปล่า เก็บต่อครับโอ้โห โอ้ยรีแม็กรีแม็ก โอ้โห ยาวครับจังหวะนี้ นะครับเราจะถึงที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งโอ้โห ที่หนึ่งสับเอ็ดเรา30ตัวแล้วนะครับจังหวะนี้เราฆ่าที่หนึ่งเรียบร้อย ข้างหน้ามีหนึ่งครับ แตกหนึ่ง ครับมีอีกโอ้โหอีกนิดเดียวครับ ครับสไลด์ หัวแตกโอ้โหโดนลัด หันหลังมาอย่างนี้ก็สวยพี่ดีน้อง หันมาก็สวยดีครับหันมาอีกก็สวยดีครับหันหลังให้อีกก็สวยดีครับโอ้โหลุมผมสามตัวเมื่อกี้ แตกอีก แตกอีกครับโอ้โหข้างมามองไม่เห็นจบเลย สองตัวครับ นี่ครับผมบอกแล้ว MP5 เหมาะกับด่านนี้มาก โอ้โหรอบแรกโอ้ เอาไม่ยิงผมเฉยเราจะเล่นแบบว่าไม่เอา ไม่กดแบบอาวุธเสริมนะครับ เกมในนี้มันก็จะเป็นเกมแนว Call of Duty นะครับเป็น Call of Duty แบบหมู่บางทีมันก็สุ่มโหมดเป็นหมู่มาให้นะครับ ครับตอนนี้ โอ้ผมไม่เห็นข้างครับโอ้โห ไม่เห็นได้ไงครับเนี่ย โดดมาก็หัวแตกเลยครับยิงอีกยิงอีกหัวแตกครับโอ้โห โดนซ้อนเอาอีกแล้วหันหลังให้ผมอย่างนี้ก็สวยดีครับ ผมบอกเลยว่าอย่าหันหลังเด็ดขาดไม่งั้นมีโอกาสตาย 100% โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงต่อหนึ่งตัวงั้นโหลดแม็กหนึ่งรอบนะครับ กดโหลดแม็กจนเป็นนิสัย แตกอีกตอนนี้ไม่เห็นผมยิงดิโอ้โหโดนตุยหลัง โดนตุยหลังโอ้โหหลังพุนเลยครับในวันนี้ ข้างหน้าหนึ่งสไลด์ยิง เจออีกตัวหนึ่งสไลด์แอบ เก็บเลือดปุ๊บเก็บกระสุน แตก เอ้า <laughs> นะเผลอไปกดมีดนะครับ พอดีก็ลบๆนิดหน่อยแตกอีกครับ ตุยครับ ตุยหมดครับจังหวะนี้ เป็นคนชอบตุยครับ สไลด์ยิงสไลด์ยิงสไลด์ยิง สูตรนี้พี่ได้ไหนมาอย่างเงี้ยครับ นะครับ เปิดมาสไลด์ลูดสไลด์ลูด เก็บกระสุนแอบอยู่ข้างหลัง เปิดมายิงหัวแตก แตก โอ้ยโอ้ยโอ้โห ไม่ทันนะครับจังหวะนี้คือแบบ ลุยหลังครับ ตาเมื่อกี้คือลุยหลังอีกแล้วครับ โอ้โห ไม่ได้พูดสักทีนะครับ เอาอีกแล้วครับ โอ้โห ไฮไลท์ครับปะเนี่ย ไฮไลท์ปะเนี่ย แตก โอ้โห โดนตุยหลังอีกแล้ว เอาครับ เล่นกันข้างหน้า2ตัว แตกหนึ่ง อุ้ย เกิดใหม่ เกิดใหม่ โอ้โห ไม่ทันนะครับ พอดีเกิดใหม่ครับ แตก แตก สไลด์หลบ สไลด์หลบ แตก โอ้โห แตกครับ โอ้โห ก็พี่ก็ไม่โหดเท่าไรหรอกน้องๆ ก็เล่นไม่โหดเท่าไรหรอกน้องๆ แตกอีกแล้วครับ โอ้โห พี่ก็เล่นไม่โหดเท่าไรหรอกน้องๆ อุ้ย ไอ้เหี้ย ถ้าไม่คำอยากขออภัยด้วยนะครับ เรียบร้อย เดทไปหนึ่ง โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้า ครับ เจอแล้วครับ เจอวันนี้ สไลด์หัวแตกครับ โอ้ยโอ้ยโดนหลังอีกแล้วครับ ทำไมเป็นคนที่ชอบโดนตุยหลังตลอดเลยครับเนี่ย แตก อุ้ย เอาละครับ มันเล่นผมอีกแล้ว แตกอีกไปหนึ่ง โดดมาอย่างนี้ โอ้โห โดดมาอย่างนี้ ผมโดนมันฆ่า แตกอีกหนึ่ง ตอนนี้เราฆ่าไป 73 คิวแล้วนะครับ แตก โอ้ย เราไม่เห็นข้างบนนะครับ สไลด์ไปเปิดสโคปยิงแตก เรียบร้อยชนะ We the Champion ครับ ก็ จบกันแค่นี้ครับ ผมยังไม่ได้แค่ตาเดียวนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ